เป็นหน้าแล้งเนี่ยเราหลวงพ่อที่ที่หลวงพ่อนี่มีน้ำไหมฮะ
ไม่มีน้ำอ่ะ
ไม่มีน้ำเนาะ
ไม่ที่ไหนบึงก็แห้งไปแล้ว
ใช่ใช่เนี่ยจริง
ไม่มีน้ำแล้วแล้วก็น้ำมาไว้ใช้เลี้ยงม้าเท่านั้นเอง
ๆใช่หน่วยราชการน่าจะเข้ามาช่วยดูแลบ้างนะเรื่องน้ำเรื่อง
แต่เขาไม่ได้ยินเขาไม่เคยเขียนหนังสือไปร้องเรียนก็ไม่เอา
เขาต้อง ไม่ไม่ไม่ช่วยเนาะ
เนี่ยไม่ไม่ช่วย
อืม
มันกำลังต้องปลูกใหม่คนก็ซื้อที่แปลงใหม่ ที่แปลงใหม่กำลังเอาต้นไม้ลงเอาเอานี่ลงแล้ว
โอ
เอาตอ้ไม้เตรียมแล้วตอไม้เตรียมมาก่อนแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าเราใส่ข้างในไม่ได้เนื่องจากว่าต้นไม้มันยังเล็กอยู่ วันนี้ว่างไม่เป็นไรแล้ว
โอ้ใช่เลยผมก็กลัวหลวงพ่อไม่ว่างไง
ไม่ว่างวันนี้
แล้วลูกศิษย์เยอะเยอะ
เพราะว่า ก่อนที่แกจะมาเนี่ยเขาแจ้งมาให้เรียบร้อยแล้ว
เนาะ
ต้องเผยแผ่แบบนี้
ใช่ครับผมตั้งใจผมตั้งใจมานะ
ถึงจะไปได้
ผมตั้งใจผมนับวันเวลาอยู่ ผมตั้งใจอยู่ เพราะผมรับปากหลวงพ่อไป ตั้งแต่ สองปีสามปีแล้วแต่ไม่ค่อยมีเวลา
เนี่ยเวลาเราปลูกต้นไม้อะครับ
นี่ต้องมากลางคืน
อ่า เนี่ยเราปลูกต้นไม้เราก็จะไปปลูกถ้ารู้ว่าโลกมันร้อนหรือว่ามัน อ่าต้นไม้เราปลูกไม่ได้เราก็จะไปปลูกเป็นแถว ให้ปลูกเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
นะใช่ใช่
ปลูกเป็นกลุ่มแล้วก็ทำแบบหุบปลวกแบบโบราณน่ะทีนี้หุบปลวกเราไม่มีศาลพระภูมิก็มีเยอะเนี่ยเขามาทิ้งไว้ก็เก็บเก็บเก็บรวมรวมรวมเข้าแล้วก็ต้นไม้เนี่ยรัดเข้านะ
ครับ ครับ
แล้วความเย็นก็อยู่ข้างในใช่ไหมล่ะแล้วรากไม้เนี่ยก็จะไปกิน
ครับ
อ่ากินความเย็นเข้าแล้วต้นไม้มันก็อยู่ปกติอ่ะ
ถึง ถึงฝนไม่ตกแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนแผ่นดินไม่ร้อนเนาะ
โอ้ไม่ร้อนนะไม่ร้อนเพราะมันมีไอ้ศาลพระภูมิอยู่ใบไม้อยู่แสงไม่ถึงดินก็ใช้ได้
ไม่ร้อนมันเริ่มเย็นมันก็ยังเลี้ยงตัวเองได้ ใช่ครับ
นะ สูตรนี้ก็ลองไปทำดูแล้วกันเหมือนหุบปลวกบ้านเราอ่ะ
ครับ
ทีนี้หุบปลวกบ้านเราแล้วไปหาดินมามูลอีกอ่ะเราไม่เราไม่ได้เป็นปลวกเนี่ยเราก็ศาลพระภูมิที่เขาทิ้งไว้แล้วเนี่ยนะที่เขาทิ้งไว้แล้วเนี่ยเอามาเก็บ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 รวมเข้าแล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อมแล้วก็รัดไว้อย่าไปทำลายเขา
ครับ
อ่ะอันนู้นอย่าไปถ่ายเขาเพราะว่าหมาฉันทำพังหมดเลย
อืม
มันไปกินหญ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้นไม้เนี่ยหน้าแล้งหน้าอะไรเห็นเขาตายกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่ปล่อย
ต้องอาจจะมาตายแล้วล่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเนี่ยยังเขียวเลยยัง
อืมกระดูเถอะเนี่ยอ่ะ ค่ะ ยังเขียวอยู่น้ำไม่มีรถให้แล้วนะไม่ใช่น้ำมีรถไม่มีรถมาตั้งนานแล้ว
ก็ต้องปล่อยอย่างเงี้ยเพื่อรอผลเนาะ
ก็ปล่อย รอฝนเอาน้ำไปแรกจะมีน้ำมา
ฝนฝนมา
อุตส่าห์วางท่ออย่างดีก็วางไม่ได้ไม่มีน้ำมา อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูกัน ถ่ายกลุ่มๆนี้ไปฮะเผื่อใครก็จะ
ใช่ใช่เอาไปเอาไปคิดเนี่ย
เอ่อไปไปศึกษาบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ทำแบบโบราณเราอย่าไปทำ
คนมาตามไปก็
แบบรุ่นสมัยใหม่ที่เขาทำกัน อยู่แบบโบราณ เนี่ยถ้าฝนตกแล้วอย่างนั้นสักครั้งเดียวนะโยมเนี่ยมันจะเอ็นหมดเลยเนี่ยมันเริ่มเริ่มโตแล้ว
ใช่แล้วมันจะถีบต้นเร็วนะหลวงพ่อเนาะอย่างเงี้ยถีบต้นเร็ว
โอ้โห เขาก็อยู่ส่วนเขาศาลพระภูมิก็อยู่ส่วนพระภูมิใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันไม่น่ากลัว
ไม่กลัวฮะมันถึงดูมันทำที่จริงแล้วถ้ามันกลางคืนมันน่ากลัวนะ เออเพราะกลางคืนมันมีต้นไม้อะไรมันจะวางเวง
อ่าตอนนี้มันเป็นรูปปลวกแล้วครับ เป็นรูปปลวกแล้วเป็นรูปปลวกแล้ว
อืม มันจะเป็นอย่างเงี้ยดีหลวงพ่อเนาะ
เนี่ยครับครับเนี่ยทำเนี่ย
มันเป็นธรรมชาติเลย
อันนั้นน่ะอนุสาวรีย์เขาน่ะก็เอามาใส่นะก็ใส่ไป
อืม
เดี๋ยวก็หญ้ามีขึ้นมาใช่ไหมน่ะม้าไม่มีกินใช่ไหมเขาก็ใส่ไป
ครับอันนี้ก็เขามาเป็นศาลพระภูมิเก่าๆอะที่เขาทุบทิ้งหรือเขารื้อมาด้วยเหตุประการใดนะฮะหลวงพ่อท่านก็เอามาประดิษฐ์ประดอยไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นขยะสังคมเอามาเก็บเป็นที่เป็นทางในที่ของท่านนะครับท่านผู้ชม ถ้าไปปล่อยไว้นะท่านผู้ชมพวกนี้มันจะเป็นขยะที่ทิ้งเกลื่อนตามข้างถนนสังคมก็ผ่านไปผ่านมาไม่สวยไม่งามหลวงพ่อมาประดับประดอยนะฮะประดับประดอยไว้เพราะมันเป็นการหล่อการเผาต่างๆมันก็จะเป็นร่มเงานะครับตรงนี้ที่จะให้ ได้ต้นไม้ได้ชุ่มชื้นแล้วก็เป็นศิลปะนะเป็นศิลปะแบบดูดูดูดีนะถามว่าถ้าผมชอบไหมผมชอบฮะศิลปะแบบนี้คือมันเป็นแนววัดแนววัดดีนะครับเหมาะสมอยู่ในวัดนะครับอันนี้เดินมาเป็นกิโลท่านผู้ชมเดินมากิโลนะครับ
ไหนที่รู้เลย นั่นแหละเดี๋ยวพาไปบินไปเจอนะเออนั่นแหละ ศิลปิน
ตรงนี้เป็นสถานที่ต่างๆนะครับเนี่ยโหสวยงามในต้นโพนะ
ไม่ไม่ผัดใบไม่ผัดใบ
อือฮึ
ครับเน้นไว้เนี่ยคำไว้เนี้ย
โอ้นี่มันตัวนี่นี่
มันไม่ตกเอาเลย
นี่ผมถามแล้วกวนถามว่าทีนี้ต้นโพเนี่ยโอ้โหมันขึ้นอลังการถ้ามันต้นใหญ่นี่สวยมากนะที่
ก็ตัวนี้ก็มันทำมึนเลยครับทำมึนเลยครับมันก็เป็นแบบโบราณก็มีอยู่ตามปลวกใครปลวกมันนะนะ
อืมสวยมากเลยนะ ครับ
ฉันวางแต่ว่าวางว่าท้องนาเนี่ยมันมีปลวกยังไง
ครับ
ก็เราไปศึกษาเรื่องปลวกเสร็จแล้วเราก็เอามาทำตอนนี้เราไม่มีดินเขาไม่มีเงินเขาเราก็เอาศาลพระภูมิมาที่เขาทิ้งไว้มาตั้งตั้งตั้งไว้เดี๋ยวปลวกมันก็จะกินเอาใบไม้ใส่ไปมันก็จะขึ้นเป็นปลวกเอง
ครับ
รักษาธรรมชาติรักษาปลวกเลยถ้าผู้ปฏิบัติทำทิ้งปลวกก็ทิ้งทำทิ้งป่าก็ทิ้งทำทิ้งปลวกก็ทิ้งทำ
อืมครับก็นี่คือหลวงพ่อหมายความว่าเนี่ยสอนธรรมะคติธรรมต่างๆให้ชาวโลกมวลมนุษย์ที่ท่านมาปฏิบัติธรรมนะครับกับท่านเนี่ยให้มาแสดงรู้จักปองรู้จักใช้ชีวิตรู้จักทุกอย่างนี่คือธรรมชาติไม่ใช่ต้องอยู่แต่ห้องแอร์อยู่ในสิ่งที่สวยๆงามๆไม่ใช่ครับเราดูนะบรรยากาศแบบเนี้ยนะฮะไม่มีสิ่งที่สวยงามแต่เป็นความ ให้สอนคนนะอยู่แบบนี้ก็อยู่ได้นั่งได้อยู่ได้ท่านผู้ชมนะครับตามสะดวกตรงนี้ครับตามไปครับ ไปเร็วฮะไปถ่ายหลวงพ่อเลยครับใช่ครับ ถ่ายด้านหน้าเลยนะครับเดินเดินครับสวิตสวิตที่ เดี๋ยวข้ามแล้วครับ
อุ้ยเกี่ยวเกี่ยวแล้วเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวมองหลังที่หนู
เดี๋ยวมันเกี่ยว
โอ้โหนักนักนักเตะตะกร้อผมเห็นหลวงพ่อทำไมไปแป๊บเดียวหนูคนเด็กน้อยๆต้องไวดีครับ
เนี่ยที่วางศพของท่านนะครับ วางศพของท่านก็ ไปหากระเบื้องเก่าๆนะ ที่เขาให้ตรงไหนก็มาใส่ไว้ปะปะเปิดนะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย เป็น อันนี้พื้นที่วัดอยู่เป็นสำนักท่านผู้ชมเห็นไหม นั่นคืออะไรที่อยู่แต่ละจุดนะเดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมไปชมแล้วกันผมยังไม่บอกนะครับหลวงพ่อท่านจะพาสอนคติธรรมให้ผู้ชมได้ชมนะครับ เนี่ย มีอะไรพูด
อ่าถูก ต้อง ต้องนานแล้วงานแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออ
เนี่ยสถานที่นี้เป็นสถานที่ ที่ฝึกจิตฝึกใจของของของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย
ถ่าย ได้ได้ไป
เราไม่เอาไปทิ้งไว้ทั่วนะฮะเราไม่ไปหาป่าช้าให้มันทั่วไป มีศพเลยเปิดมาเลยศพนะนะเปิดมาเลยแล้วก็นั่ง
ครับ
นั่งเวลานั่งเนี่ยเราทำอย่างนี้นะ
อ่า
นั่งอสุภกรรมฐานก็ได้แล้วก็จะมีกด กดเลื่อนมา แล้วก็เราก็จะนั่งนั่งอยู่ตำแหน่งเนี่ย แล้วก็ศพเปิดศพได้เปิดศพแล้วมาดู
ปิดปิดได้ ถ่ายได้
นี่คือขั้นพิจารณาศพนะขั้นขั้นพิจารณาศพ
ครับ
แต่ขั้นที่ที่ที่ฝึกจิตสื่อจิตเนี่ยสินะอันนั้นต้องเปิดศพออกมาแล้วก็จับมือศพนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่จับมือศพเรารังเกียจก็ไม่เป็นไร
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทดทดนี่นี่
เราก็จะมีด้ายสายสิญจน์ให้นะสายสิญจน์จับด้ายสายสิญจน์ไว้
นี่
แล้วก็อยู่กับหน้าศพเราเปิดศพมาได้ครับเปิดให้ไหมอยากรู้ไหม
เปิดหน่อยก็ได้
อืมอ่าเปิดเลยท่านท่านจะอุชาตาว่าก็รู้ว่าจะไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำเซ็นเซอร์ของพ่อ
อ่าเปิดมาเลยท่านต้องไปแล้ว เราเปิดไหนก็เปิด เปิดเลย
นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่างด้านท้ายนี่นี่ดันดันดันนี้ขึ้น
เปิดล่างเปิดกันล่าง ง้างง้างตรงนี้นี่ตรงนี้มันที่เกาะอ่ะอ่าเดี๋ยวมันโดนโบ๊ะนะอ่า
ข้างล่าง
ง้างก่อนง้างก่อน
ดันขึ้นนี้ครับกดนี้
ครับยกขึ้นยกขึ้นอ่าเปิดออกมาแล้ว ครับนี่จะศพนะครับ ศพเราก็จะดึงศพมาดึงศพมา ดึงศพมาใกล้ แล้วเราก็นั่งพิจารณาได้เลย
ครับ
ครับที่นี่คือคือฝึกอย่างนี้
ครับสอนปฏิบัติฮะ
ฝึก ครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับคนธรรมดาเราก็คงไม่เอาไม่ให้มาดูไม่ให้มาอะไรแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกเสร็จแล้ว
ครับ
นะฝึกเสร็จแล้วเราก็ดันศพเข้าไป
ครับ
ดันศพเข้าไปแล้วเราก็ปิด แค่นี้
ครับ ครับ
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรง่าย
ครับอันนี้คือการการฝึกฝึกเอ่อจิตใช่ไหมหลวงพ่อครับ
ๆการฝึกครับ ฝึกอสุภกรรมฐาน
ใช่นิด
นะฝึกอสุภกรรมฐานพิจารณาเกสาโรมานะขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
นะครับมีศพทุกจุดนะครับไม่ใช่ว่าจะมาตั้งหลอกตั้งโกหกโกไหวกันไม่ได้ต้องมีศพมาพิจารณาจริงถ้าไม่มีศพเนี่ยฉันหลอกลวงเขากิน
ใช่
นะโลกลองชาวโลกทำมาหากินกันนี่เปิดมาเลยมีศพเปิดโลกไหนก็มีศพ
ครับ
ก็เอาศพมาตั้งไว้ให้คนพิจารณาถ้าไม่มีศพอะคือทางวัดหลอกลวงแต่เรามีศพให้
ครับ ครับ
มีคนมาทักท้วงว่าเอาศพมาไว้ทำไมถ้าฉันไม่มีศพนั้นฝึกเขาฉันหลอกลวงเขาเฉยนั้นมันต้องมีศพไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
แล้วฉันก็ไม่ได้ไปไปวางไว้ทั่วสร้างอาคารให้อย่างดีดูเสาของฉันแต่ละต้นนะฮะที่เขา อยู่อยู่หมกโคลนนะตามที่โคลนนะนะที่โคลนที่เขาจมโคลนอยู่นะก็ไปขนเอามาเอามาตั้งกับไม้ก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรก็เบื้องก็ไปหาอาศัยเข้ามา
ครับ
เอามาตั้งฝึกไว้ ก็ลองดูกันละกันถ้าผู้ปฏิบัติธรรมอยากจะสนใจ หาความจริงอ่ะ
ใช่
นะหาความจริง
ใช่ ใช่หลวงพ่อ
หมายถึงว่าสนใจหาความจริงอ่ะว่า ว่าเขาหลอกลวงอะไรก็ลองมาดูได้นะ
ครับ
ใจไม่แน่ก็อย่ามาท่านแน่ก็มาลองดูนะให้พิสูจน์
ครับ
ผีไม่เข้าใครเอาใคร
ครับของจริงครับท่านผู้ชมอันนี้คือของจริงสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะฮะมีเครื่องทดสอบด้านจิตใจแล้วก็
ทีนี้เอา จับมือ
แบบให้ทดสอบจริงๆนะครับคนที่เสียชีวิตเนี่ยท่านเสียชีวิตแล้วไปไหนนะครับ เราก็ต้องทำใจให้ได้ปฏิบัติธรรมให้ได้ตัวเราก็จะได้ธรรมะตรงนั้นให้แก่ตัวเรานะครับคนเรานะครับอย่าลืมรักษาศีลไว้จะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลอะไรก็แล้วแต่ที่ท่าน ต้องรักษาไว้นะครับตรงนี้นะคุณผู้ชมผมฝากไว้ครับกับศูนย์ปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปคุยกับหลวงพ่อต่อท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะที่เป็นโลงศพอย่างตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะอย่างเขาถ่ายให้ดูไม่ได้มีแค่โลงเดียวนะคุณพี่เขาช่วยถ่ายตามมานิดครับถ่ายถ่ายมานิดนะฮะตามตามมานิดนะฮะ นี่ก็จะมีมี มีไปนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะต้อง ศพไหนพิจารณาหลวงพ่อจะพิจารณาตรงนี้ศพนี้ไม่ใช่ศพของปลอมนะของจริงนะของจริงนะกล้าการันตีได้นะครับ